ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดใหม่หนองพะองสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2425 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีของพระองค์ ได้เสด็จขึ้นประทับพักที่ศาลาท่าน้ำวัดหนองพะอง สมเด็จพระราชินีได้ประทานทรัพย์สร้างอุโบสถจำนวน 500 บาท ปัจจุบันเป็นวัดเจ้าคณะอำเภอกระทุ่มแบนจำพรรษา ได้มีการพัฒนาศาสนสถานขึ้นเป็นจำนวนมาก เพื่อประโยชน์ในการประกอบกิจทางศาสนา พระครูสุตาธิการีวัดใหม่หนองพะอง หรือรู้จักกันในชื่อ หลวงพ่อทองอยู่ อายุ 96 ปี 9 เดือน 9 วัน อดีตเจ้าอาวาสองค์ที่ 8 ของวัดใหม่หนองพะอง จังหวัดสมุทรสาคร ท่านเป็นพระเถระพระเกจิอาจารย์ยุคเก่า แก่กล้าด้วยอาคม มีความเชี่ยวชาญในด้านวิปัสสนาธุระ คันธธุระ เขียนและอ่านภาษาขอมได้เป็นอย่างดี ปีพุทธศักราช 2475 เป็นเจ้าอาวาสวัดใหม่หนองพะอง ปีพุทธศักราช 2481 เป็นพระประทวนสมณศักดิ์ที่พระครูทองอยู่ ปีพุทธศักราช 2501 เป็นพระครูสัญญบัตรชั้นตรี ในราชทินนาม พระครูสุตตาธิการี ปีพุทธศักราช 2521 เป็นพระครูสัญญบัตรชั้นโท ในราชทินนามเดิม และได้เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อทองอยู่ เดิมชื่อทองอยู่ นามสกุล ชมปาลบ ต่อมาเปลี่ยนเป็นสิงหเสนี เกิดเมื่อวันเสาร์ ที่ 7 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2430 ตรงกับวันแรม1ค่ำปีกุล เป็นบุตรคนที่3ของนายคำและนางปั่น ชมปาลบ มีพี่น้องร่วมบิดามารดา5คน หลวงพ่อทองอยู่นั้นท่านเติบโตมากับวัด โดยสมัยที่ท่านยังเป็นเด็กได้มาช่วยสร้างอุโบสถของวัดหนองพะองด้วย และมาช่วยกิจการงานของวัดในเวลาว่างเสมอ ในวัยหนุ่มท่านเป็นคนอบอ้อมอารีต่อเพื่อนฝูงมาก และมีนิสัยชอบความยุติธรรม ถ้าอะไรไม่ถูกต้อง ท่านจะเข้าไปช่วยแก้ไขให้เสมอ จึงเป็นที่รักของเพื่อนฝูง ท่านสนใจในวิชาการเล่นแร่แปรธาตุ ศึกษาจนสามารถนำแร่ประหลอดมาหุงให้เป็นทองคำได้ และท่านได้เรียนรู้วิชาอาคมจากพระอาจารย์แห ปัญจสุวรรณโน ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังด้านวิทยาคมในสมัยนั้นด้วย เมื่ออายุครบกำหนดเข้ารับการคัดเลือกเป็นทหารเรือ ซึ่งตรงกับรัชสมัย พระพุทธเจ้าหลวง ท่านเข้ารับราชการเรื่อยมา จนถึงรัชกาลที่ 6 จึงลาออกจากราชการ มาประกอบอาชีพทำนา อยู่ข้างวัดบึงพระยาสุเรน เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านได้ช่วยพ่อและแม่ ประกอบอาชีพกสิกรรม และมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ด้วยการเลี้ยงดูท่าน เป็นการสนองน้ำใจของพ่อแม่ หลวงพ่อได้ใช้ชีวิตการครองเรือน มีภรรยาคือนางหนู มีบุตรธิดา2คน คือนายย้อยและนางแย้ม จนกระทั่งเมื่อนางหนูเสียชีวิต จึงได้นางทองสุขเป็นภรรยา มีบุตร1คน คือนายหยด จนถึงอายุ 31 ปี หลวงพ่อท่านรู้รสชาติของการครองชีวิตคู่เป็นอย่างดี ท่านจึงกราบลาพ่อแม่ เพื่อที่จะเข้ารับการบรรพชาอุปสมบท โดยมีขุนหนองแขมเขมกิจเป็นผู้ดำเนินการจัดการอุปสมบทให้ ณ วัดใหม่หนองพะอง ตำบลหนองแขม อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดชลบุรี ซึ่งตรงกับวันจันทร์ขึ้น 7 ค่ำเดือน 8 ตรงกับวันที่ 15 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2461 โดยมีพระครูสังวรศีลวัฒน์หรือหลวงพ่ออาจวัดดอนไก่ดี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูถาวรสมณศักดิ์หรือหลวงพ่อคงวัดหงอนไก่เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการหรือหลวงพ่อแห วัดใหม่หนองพะองเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากอุปสมบทแล้วหลวงพ่อทองอยู่ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมและวิชาอาคมจากพระอาจารย์หลายๆรูปเป็นต้น หลวงพ่อทองอยู่นั้นท่านเป็นพระสหธรรมิกกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี โดยเรียนวิชายันตีนิสิงเหมาจากหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ มาด้วยกัน งานไหนมีปลุกเสกเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลนั้น ที่นั่นจะต้องมีหลวงปู่โต๊ะกับหลวงพ่อทองอยู่ด้วยเสมอ วิชาที่สุดยอดที่สุดของท่านอีกอย่างคือลงกระหม่อมด้วยน้ำมันจันหอม ใครได้ลงครบ3 ครั้งรับรองได้ว่าไม่มีตายโหงและไม่มีอดอยากเป็นที่รักใคร่ของคนโดยทั่วไป หลวงพ่อทองอยู่ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์1 ใน 4 องค์ที่หลวงปู่โต๊ะนิมนต์มาในงานครบรอบวันเกิดของท่านทุกปี อีก3 องค์ที่เหลือองค์แรกคือหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้งองค์ที่2หลวงพ่อฮะวัดดอนไก่ดี องค์ที่3เป็นพระจีนไม่ทราบชื่อ สำหรับงานวันเกิดหลวงปู่โต๊ะนั้นจะนิมนต์หลวงปู่หลวงพ่อทั้ง4องค์นี้เป็นประจำมานั่ง4มุม ส่วนหลวงปู่โต๊ะท่านจะนั่งหันหน้าให้พระประธานเป็นองค์ที่5ซึ่งหลวงปู่โต๊ะท่านยังสั่งลูกศิษย์ลูกหาของท่านว่าหลวงพ่อทองอยู่นั้นสามารถเป็นที่พึ่งพิงของลูกศิษย์ได้อีกรูปหนึ่งให้ไปกราบนมัสการ หลวงพ่อทองอยู่ท่านก็เมตตาอนุเคราะห์แก่บรรดาลูกศิษย์ที่มาหาท่านเสมอเหมือนกันทุกคน ไม่เลือกว่ายากดีมีจน ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ส่วนพระเครื่องและวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมสูงสุดท่านสร้างมาก่อนปี 2500 คือ พระสมเด็จ มีพระสมเด็จเนื้อผงขาวและพระสมเด็จเนื้อผงใบลานสีดำมีหลายพิมพ์แต่ที่เป็นที่รู้จักแพร่หลายถือเป็นเอกลักษณ์ของท่านก็จะเป็น สมเด็จหลังยันและสมเด็จหลังเสือเพ่นซึ่งสร้างมา 2-3 รุ่น หลายรูปแบบทั้งเสือเล็กและใหญ่หลายพิมพ์ปัจจุบันเป็นที่แสวงหาของนักสะสมนิยมพระเครื่องอย่างกว้างขวาง พระสมเด็จเนื้อผงของท่านท่านสร้างจากผงวิเศษที่ท่านเก็บสะสมไว้และทำไว้ด้วยตัวท่านเองท่านมีความสามารถลบผงวิเศษทั้ง5ประการ คือผงปัทมังผงอิทิเจ ผงมหาราชผงพุทธคุณและผงตีนิสิงเหตามตำรับเดียวกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้อย่างเข้มขลัง โดยผสมน้ำมันจันหอมลงไปในเนื้อพระดังกล่าวด้วย ทำให้พระของท่านนั้นมีพุทธคุณโดดเด่นไปด้วยเมตตามหานิยม อุดมราบผล แคล้วคลาด และคงกระพันชาตรี เรียกว่าสมเด็จทุกรุ่นของท่านนั้น มีมวลสารสุดยอดจริงๆ มีทั้งผงเก่าสมเด็จเก่าๆ ที่หลวงพ่อได้รวบรวมไว้ เช่น ผงแตกหักของพระวรคัง ผงแตกหักของพระกู่วัดบางขุนพรหม ซึ่งแต่ก่อนนั้นหาได้ไม่ยากนัก และที่สำคัญคือ ผงของวัดบึงพระยาสุเรน ดังนั้นในแต่ละรุ่นจึงสร้างได้น้อยและมีไม่มากนัก เพราะท่านพิถีพิถันในการสร้างพระสมเด็จเป็นอย่างมาก ไม่ให้เสียชื่อสำนักและครูบาอาจารย์ก็ว่าได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่